ครับสวัสดีครับพี่น้องป้องปายที่เคารพรักครับผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรครับผมจากช่อง YouTube นะครับ Facebook Fanpage นะครับแล้วก็ TikTok ครับผมที่มีชื่อช่องว่า แฮปปี้ การเกษตร Channel ครับพี่น้องครับ เอาครับพี่น้องครับสำหรับวันนี้ครับผมเนี่ยเราอยู่กันที่โคกหนองนาทามมะค่ามหาสารคามครับพี่น้องครับนี่อุ้ยเขากำลังงามเลยทีเดียวครับพี่น้องครับเนี่ย ว่าที่โท นะครับในพื้นที่ 25 ไร่นะครับ แต่ว่าทำการเพาะปลูกเขานะครับ 22 ไร่เนาะซึ่งมีทั้งหมดอยู่ 7 สายพันธุ์ด้วยกันนะครับผม และกับมือนี้ครับพี่น้องครับเนี่ยเฮาได้เลิกงามย่ามดีครับ หลังจากที่เฮาได้ทำการหว่านปุ๋ยนะครับ รอบแรกแล้วก็ฉีดฮอร์โมนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผลปรากฏว่าตอนนี้เขางามคักปันยังครับพี่น้องครับนี่เนาะ ผมยกตัวอย่างเช่น ตรงนี้เนี่ยไก่ทองคำ80ครับพี่น้องครับเนี่ย มาปักป้ายนะครับ แล้วก็มาปักธงนะครับผม เพื่อสิเป็นสัญลักษณ์นะครับ ว่านี่คือแปลงทดลองหรือว่าแปลงสาธิตนะครับของแฮปปี้การเกษตรนะครับเนาะ รวดเลยครับตอนนี้ครับแบกไปเลยบ่าว ต่อไปครับผม เอาไปคุยกันต่อไปครับ เอาครับพี่น้องครับหลังจากทีมงานของเฮาครับทีมงานแฮปปี้การเกษตรนะครับได้ทำการปักธงแล้วครับพี่น้องครับนี่ โดยธงสีเขียวนะครับ สัญลักษณ์ก็คือแฮปปี้การเกษตรครับพี่น้องครับนี่ซึ่งตอนนี้เบิ้งครับพี่น้องครับนี่ อุ้ยปักเป็นทิวแถวไปปาดที่โตงามคักปันยังครับพี่น้องครับนี่เนาะ แต่สำหรับเรื่องของป้ายครับพี่น้องครับนี่เห็นบ่นี่ อุ้ยครับ โอ้ปันยังครับพี่น้องครับนี่เห็นบ่นี่ สำหรับข้าวอีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับ ที่อยากนำเสนอครับพ่อพี่น้องครับนี่ นั่นก็คือไก่ทองคำ80 ครับ เป็นข้าวเจ้านาปังอายุสั้นนะครับ นี่คือ แปลงทดลองนะครับของแฮปปี้การเกษตรนะครับณบริเวณโคกหนองนาทาม มะค่ามหาสารคามครับพี่น้องครับนี่เนาะเอาเข้าไปเบิ่งอีกหนึ่งสายพันธุ์ครับพี่น้องครับผมไก่ทองคำ89ครับผม เอานี่ครับพี่น้องครับนี่ สำหรับอีกหนึ่งแปลงนะครับหนึ่งป้ายของเฮาเนาะ นั่นก็คือแปลงทดลองของแฮปปี้การเกษตรนะครับ เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับที่เฮ็ดเป็นประจำนะครับ ที่อยู่ตรงนี้ครับ นี่ครับผมนี่นั่นก็คือไก่ทองคำ89ครับ เป็นข้าวเจ้านาปังอายุสั้นนะครับ เพียงแค่ 89 วันครับพี่น้องครับนี่เนาะ มีรายละเอียดต่างๆนะครับ แถมเบอร์โทรไว้ด้วยนะครับพี่น้องครับเพื่อพ่อแม่พี่น้องป้องไปผู้ที่ผ่านไปผ่านมาเพิ่นอยากได้ข้าวสายพันธุ์ใดเนาะ อยากจะรู้รายละเอียดต่างๆ ก็สามารถประสานมาได้นะครับ ที่หนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรครับ 0495999 นะครับไก่ทองคำ89ครับเอาเราไปดูอีกพันธุ์ต่างๆครับไปกันเลยครับผมเอาครับพี่น้องครับนี่ส่วนแปลงนี่ครับผมนี่ข้าวเพื่อสุขภาพนะครับผมนี่กข43ครับพี่น้องครับนี่อยู่ในพื้นที่ประมาณ2ไร่ครับพี่น้องครับนี่เนาะ นี่สำหรับตอนนี้นะครับอยากให้พี่น้องนะครับได้มาเบิ่งกันนะครับเรื่องของลักษณะของต้นนะครับ ลักษณะของการเจริญเติบโตลักษณะของการแตกกอครับพี่น้องครับนี่ ก็เพิ่งทำการเพาะปลูกนะครับสำหรับปีนี้เป็นปีแรกนะครับผมนี่ สำหรับข้าวกข43นะครับเอาสำหรับแปลงอื่นนะครับเราไปกันเลยครับผม เอาครับพี่น้องครับสำหรับแปลงนี้ครับผมนี่อยากจะนำเสนอนะครับข้าวพันธุ์ใหม่ล่าสุดนะครับของเรานะครับนั่นก็คือกข95หรือว่าดกเจ้าพระยาครับพี่น้องครับนี่เนาะเป็นเขาที่มี อายุสั้นนะครับอีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับแล้วก็เพิ่งได้รับการรับรองนะครับจากกรมการข้าวเนาะเอามาเบิ่งป้ายเทคนิคของเฮาครับพี่น้องครับนี่เนาะ นี่สำหรับแปลงทดลองหรือว่าแปลงสาธิตนะครับของแฮปปี้การเกษตรนะครับ ชื่อสายพันธุ์ก็คือกข95หรือว่าดกเจ้าพระยานะครับผม เอานี่คือ4สายพันธุ์นะครับใน7สายพันธุ์นะครับ เดี๋ยวหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรนะครับก็สิได้ทำการ ถ่ายทำคลิปนะครับให้พี่น้องป้องไปนะครับได้เบิ่งกันเป็นระยะระยะกันแล้วกันนะครับผมเอาท้ายสุดฝากพี่ฝากน้องกันแล้วกันนะครับสำหรับท่านใด ที่มีความสนใจนะครับอยากจะได้เข่าสายพันธุ์ใด รวมไปจนถึงเรื่องของปุ๋ยเคมีนะครับเคมีพันธุ์ต่างๆนะครับ รวมไปจนถึงพ่อพี่น้องป้องไปอยากสิมาเยี่ยมยามถามข่าวหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรนะครับอยู่ที่โคกหนองนาทามมะค่ามหาสารคามนะครับก็สามารถประสานมาได้ครับ 0899428684 ครับ092ครับ5164252นะครับแล้วก็ 0650495999 นะครับผมเอาครับสำหรับวันนี้ครับผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรพร้อมทีมงานแฮปปี้การเกษตรแชนแนลขออำลาพาจากพี่น้องไปเพียงเท่านี้ครับผมนี่สำหรับวันนี้ครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับอุ้ยปักทั้งป้ายครับนี่ปักทั้งธงนี่ เบิ้งครับพี่น้องครับนี่งามคักปันย่างครับอาดลาดเลยทีเดียวครับ